สวัสดีค่ะ วันนี้ parrybeme จะมาอัปเดตการใช้บริการรถสาธารณะของ MBTA ที่ให้บริการอยู่ในเมือง boston เช่นรถไฟ รถเมล์ต่างๆนะคะ รวมถึงแอปพลิเคชันที่ใช้ตรวจสอบตารางของรถเมล์รถไฟนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาหลังจากผู้ว่าการรัฐของ Massachusetts ได้ประกาศให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อลดการแพร่กระจายของ Covid-19 ต่อมาไม่นานคนขับรถประจำทางสาธารณะได้ติดเชื้อ Covid-19 จึงมีมาตรการให้ทุกคนขึ้นลงจากรถด้วยประตูหลังเท่านั้น ซึ่งงดการติดต่อกับพนักงานขับรถ คนที่ใช้บริการรถประจำทางก็ต้องสวมหน้ากาก จากเหตุการณ์ดังกล่าวยังมีผลดีคือเราไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารกันเลยนะคะ จนถึงวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราไม่ต้องเสียค่ารถโดยสารประจำทาง โดยอัตราค่าโดยสารยังคงราคาเดิม พร้อมกับยังคงใช้มาตรการ Social Distancing และขอให้ทุกคนเติมเงินในบัตร Charlie Card ให้พร้อมก่อนที่จะใช้บริการรถประจำทางนะคะ ส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตรวจสอบตารางรถคือแอป Transit นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันที่คลิปนะคะ จะเป็น Transit App นะคะ โชว์มาจะมีสาย 86 57 66 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณใกล้เคียงที่เราอยู่ณปัจจุบัน เข้ามาที่ 86 นะคะ อันนี้ก็จะไปซิลิแวนนะคะ แล้วถ้าเราสไลด์ไปด้านข้างก็จะไปอีกปลายทางหนึ่งคือริสวอร์นะคะ หรือจะค้นหาจากปลายทางว่ามีรถอะไรไปได้บ้าง หรือว่าเดินทางยังไง เราลองค้นหานะคะว่าจะไป Harvard Avenue จะไปได้กี่วิธีนะคะตอนนี้แสดงผลมา 3 วิธี ลองเลือกเข้าไปดูวิธีแรกนะคะ โดยเดินจากบ้านไป 5 นาทีเพื่อขึ้นสาย 57 ที่ป้าย Cambridge Street Washington Street ซึ่งรถเมล์จะมาตอนบ่าย 2:24 นาที มีสัญลักษณ์บอกความหนาแน่นด้วย ตอนนี้ not crowd แสดงว่าคนไม่เยอะ กดแถบสีแดงเพื่อรับข่าวสารและอัปเดตข้อมูลต่างๆจาก MBTA ได้ด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับแอป Transit ใช้ง่ายสะดวกเช็คเวลารถได้เรียลไทม์ถูกต้องถึง 80% ลองโหลดใช้งานกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆเตรียมเติมเงินบัตร Charlie Card ให้พร้อมใช้งานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ